สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนๆมาดูชันโรงนะครับ พอดีวันนี้ผมสั่งมาจากปัตตานีอีกนะครับผมประมาณห้าลังนะครับผม ก็ จะถ่ายสภาพภายนอกก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงสภาพแย่มากเลยครับ การส่งขนส่งแล้วก็ คนแพ็คเองก็แพ็คมาได้ไม่ดีเลยครับดูดิครับ นี่นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ลืมบอกไปนิดนึงเขามีตัวออกมาระหว่างทางด้วยนะครับเนี่ยผมขับรถมาเนี่ยเห็นไหมครับ มีตัวเล็กๆเนี่ย นี่เพิ่งตกลงมานะครับ จากกล่อง มีออกมาระหว่างทางตลอดเลยครับ ในรถผมมีสิบกว่าตัวครับ แค่ขับมาชั่วโมงเดียวนะครับ แล้วเขาเดินทางมาสี่วันนะครับ ไม่รู้ว่าหมดไปหรือยังนะครับ ตัวในรังนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผม รังนี้สภาพภายในรังยังพอไปได้นะครับ มีไข่ชันโรงนะครับ มีตัวชันโรงงาน แต่ไม่แน่ใจว่ามีนางพญาหรือเปล่านะครับผม โอเครังนี้ผมรับได้นะครับ รังนี้ผมรับได้อยู่นะครับผม รังนี้เป็นถ้วยดำนะครับ ยังอยู่ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งก่อน เพราะว่าแกะออกมาก็หนีออกจากรังเดี๋ยวเขากลับเข้ารังไม่ถูกนะครับผม อันนี้เป็นรังที่สามนะครับผม รังที่สามนี่ไม่แน่ใจว่ารั่วหรือเปล่า ดูเบาๆนะครับ เป็นรังนี้นะครับ ที่ตัว ออกไปจะหมดแล้วนะครับผม เสียดายมากๆ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าเราจะช่วยเหลือได้ยังไงนะครับรังนี้ตัวจะหมดแล้ว อันนี้ อันนี้เป็นรังที่สี่นะครับ เล็กมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเหลือเท่าไหร่ อันสุดท้ายเป็นขอนนะครับ อันนี้เขาแถมมานะครับผม โอเค เราไปปล่อยกันเลยดีกว่า เอาละนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เป็นรังที่หนึ่งแล้วกัน ผมถือว่าเป็นรังที่หนึ่งแล้วกันนะครับผม รังที่หนึ่งนี้จะเป็นรังถ้วยดำนะครับ ก็ตั้งใต้ต้นไม้นะครับผม ไปดูตัวกันใกล้ๆเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดฝารังให้ดูนะครับ เมื่อกี้เขา ไล่กัดนิดนึงครับผม นี่นะครับ พอดีพลาสติกมันฉีกครับ ผมก็เลยทำอะไรมากไม่ได้ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านี่นะครับผม นี่เป็นถ้วยดำนะครับ ก็คงมีนางพญาอยู่แหละนะครับรังนี้ แค่นี้แล้วกันรบกวนแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวให้เขาได้ปรับสภาพพื้นที่ใหม่ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูรังที่สองนะครับผม อันนี้เป็นรังที่สองนะครับผม ก็มีชันโรงอยู่ปากทางเข้ารัง เล็กน้อยนะครับ เพราะว่ารังนี้เป็นรังที่ เหมือนเป็นรังที่ตัวปากทางเข้ารังเนี่ยเขาฉีกออกนะครับแล้วก็เลยทำให้ตัวนางตัวนางชันโรงเนี่ย หนีออกมาข้างนอกได้หายไปเยอะเลยครับดูตัวในรัง จำนวนตัวหายไปเยอะเลยผม แต่ก็ยังพอมีนะครับ ยังพอมีอยู่บ้าง ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่าเขาจะจะมีนางพญาไหมนะครับไม่รู้นางพญาหนีออกไปด้วยหรือเปล่านะครับผม เนี่ยนะครับผมจะเปิดให้ดูภายในรัง เห็นไหมครับตัวไม่ค่อยมีเลย ไม่รู้ว่านางพญายังอยู่ไหม ไม่อยู่เราอาจจะต้องเสริมไข่นางพญาถ้าไม่อยู่อาจจะต้องเสริมไข่นางพญาเข้าไปนะครับ มีแต่ไข่แก่และที่สำคัญ เหมือนรังนี้อาจจะไม่มีนางพญาด้วยนะครับเพราะว่า มีไข่ฉุกเฉินอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีนะอาจจะไม่มีนางพญาเพราะว่าไม่มีไข่อ่อนเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีไข่อ่อนเลยก็แสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่ารังนี้ไม่มีนางพญานะครับ ก็มีแต่ไข่ฉุกเฉินนะครับ อาจจะต้องเสริมไข่แก่เข้าไปนะครับรังนี้เอ้ยไข่นางพญาเข้าไปนะครับรังนี้ โอเค อันนี้เป็นรังที่สองนะครับ ปิดฝาก่อน ด้านไหนด้านบนด้านล่างเนี่ยโอเค โอเค ปิดฝาก่อนนะครับ หลังนี้ต้องเสริมไข่นางพญานะครับหลังที่สอง เนี่ยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูรังที่สามครับ อันนี้เป็นรังที่สามนะครับอยู่ใต้ต้นไม้นะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็มีตัวชันโรงบินเข้าออกอยู่รังนี้เล็กมากครับแค่ฝ่ามือเอง แต่รังเนี่ยผมแวบๆว่าผมเห็นนางพญานะครับ แล้วก็มีไข่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไปได้ครับว่าจะมีนางพญา เพราะว่ามีไข่ใหม่นะครับผม ถ้ามีไข่ใหม่อย่างนี้ยังมีโอกาสที่จะมีนางพญานะครับ โอเค ไม่ชัดนะครับโอเคถ้ามีไข่ใหม่ก็เมื่อกี้ไม่แน่ใจชัดหรือเปล่าเดี๋ยวผมถ่ายดูที นี่นะครับมันมีไข่ใหม่อยู่บ้างนะครับมีไข่ใหม่ไข่แก่แต่จำนวนตัวน้อยมากครับรังตื้นเล็กนิดเดียวเอง ก็ราคาถูกครับรังก็เลยคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ โอเคอันนี้เป็นรังที่สามนะครับ อันนี้เป็นรังที่สี่นะครับ เหมือนเขาทำไว้สองชั้นเดี๋ยวผมต้องถาม ทางผู้ขายอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันหมายความว่ายังไงนะครับเขามาเหมือนเขามาเจาะรูข้างบนทีหลัง อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับ เนี่ยนะครับ พอเราเปิดชั้นนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับมีรูอยู่ด้านบนรังนี้นะครับแล้วก็เหมือนรังเขาเชื่อมต่อกันอยู่แต่เขาเอาพลาสติกมาแปะเนี่ย ซึ่งไม่มีขอบนะครับไม่มีการยาขอบผมเลยเข้าใจว่า <coughs> รังนี้น่าจะเป็นรังเดียวกันนะครับ ยังไม่มีการทำชันยาไว้นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรังเดียวกัน ดูข้างบนนะครับนี่นะครับถ้าเป็นเก่าน่าจะเป็นแบบนี้ ก็มีตัวอยู่บ้างมีไข่อยู่บ้างนะครับอาจจะมีนางพญาก็ได้นะครับรังนี้ โอเค อันนี้รังที่สี่แล้วนะครับขนเงินนะครับรังที่สี่สองสามสี่นี่เป็นขนเงินนะครับ เดี๋ยวต้องมาปรับปรุงกันอีกเยอะเลยครับผม ที่ได้มาเนี่ย โอเค รังสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูรังสุดท้ายนะครับ ท้ายเป็นรังที่ห้านะครับ รังนี้เป็นรังขอนนะครับไม่สามารถเห็นอะไรข้างในได้แต่มีตัวชันโรงอยู่ในนี้นะครับแน่นอน รังนี้น่าจะ โอเคสุดนะครับเท่าที่ดูนะครับน่าจะปลอดภัยสุด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม เป็นรังจากปัตตานีนะครับฝากกด subscribe นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อมีอะไรจะได้อัปเดตให้เพื่อนชมนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ